สวัสดีครับพี่น้องครับ น้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้น้าหมีจะพาพี่น้องนะครับ มาชมสวนผสมผสาน นะครับผมเป็นสวนพิกัดอยู่จังใดเป็นของไผ่เดี๋ยวโฮไปเว้าจากับเจ้าของสวนนะครับเบิ่งรายละเอียดไปพร้อมกันเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับในการไปทำสวนหรือว่าเป็นไอเดียให้กับหลายผู้รู้คนนะครับที่อยากจะมีสวนเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวตามน้าหมีมาเลยครับโฮไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวนมีคุณ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สวนผสมผสานของสวนมีคุณนะคะ ผู้ขาหน่อยนี่ชื่อว่า ธนพรน้อมวารี ชื่อเล่นชื่อครูไก่ พิกัดของสวนผสมผสานของมีคุณนะคะ จะอยู่บ้านห้วยแสง แสงอรุณ ตำบลโพธิ์ศรีสำราญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีจ้า
ครูครับสวนนี้เป็นเป็นไผ่ก่อนเนาะเขาเบิ่งโซนไผ่ก่อนนะครับผมอันนี้เขาเอิ้นไผ่อีหยังครับครูครับ
ค่ะ ไผ่กิมซุ่งค่ะ
ไผ่กิมซุง
ไผ่ตงลืมแล้งอีกชื่อหนึ่งค่ะ
โอ้ เขาปลูกจักกอครับนี่
อาห้าสิบกอค่ะ ปลูกห้าสิบกอ
มาเบิ่งระยะห่าง
ค่ะ
ระยะห่างนี่ห่างหลายปานใดครับ
ห่างสองเมตรค่ะ แต่ละต้นห่างสองเมตร
สองเมตร
แม่นค่ะ
แถวเลยครับ
แถวหนึ่งนี่กัดซ้ำกันค่ะ สองคูณสอง
สองคูณสองห้าสิบต้น
ค่ะ
สวนนี้อายุเพิ่น
ได้สองปีค่ะ
ปานนี้ผลผลิต
ผลผลิตนี่สิได้ช่วงหน้าฝนนะคะ ช่วงแรกสิได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าจ่ายน้ำ อ่า เฮาจ่ายน้ำทางสายยาง ช่วงนี้หน้าแล้งค่ะ บ้านห้วยแสงขาดน้ำเมื่อกี้เลยบ่ได้ให้น้ำ นางก็เลยบ่ได้ออกอันนอ้ค่ะ
โอ นี่เป็นร่องรอยสายพีอีครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
แต่เขาใส่น้ำประปา
แม่นค่ะ
อ่าได้รับ อ่าเบื้องต้นแม่เราบอกว่าเจาะน้ำบ่ได้
เจาะน้ำ เจาะแล้วใส่อุปกรณ์แล้วค่ะ แต่ว่าน้ำบ่มี น้ำได้มาถังสองถังน้อยๆ ก็เลยได้ ได้ถอดอุปกรณ์ขึ้นมาไว้
โอ้คันเพิ่นได้น้ำเดี๋ยวเขาย่างเบิ่งเรื่อยๆนะครับคันแม่นได้น้ำเพิ่นก็สิให้นอเฮาเรื่อยๆจังซี่ติครับ
บ่มี ค่ะ แม่นค่ะ ถ้ามีน้ำหน่อจะออกตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้งดการให้น้ำ เพราะว่าน้ำบ่พอใช้ค่ะ
อืมคันบ่มีน้ำก็บ่ได้ตัวสั่นครับสั่น
อ่า สิได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสิได้แบบว่าบ่เต็มหน่วยเต็มที่ค่ะ ก็จะได้แบบหน้าฝนมีน้ำจั่งซี้ หน่อก็จะผุดขึ้นมาค่ะ
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องครับช่วงนี้ก็มีเม็ดฝนโปรยลงมาจักหน่อย
บรรยากาศน่านอนมากค่ะ <laughs>
บ่ บ่มั่นใจว่าเสียงลมกับไม้นี่คือสิเถียงกันบ่บ่ได้ใส่กันลมนะครับพี่น้องครับเอาธรรมชาติเลยให้พี่น้องได้เบิ่ง
ค่ะ
เสียงลมไปน้ำรถนี่ ปาดสองปีดีครับ
แม่นค่ะ สองปี
เขามีการแต่งก่อบ่ครับครูครับ
มีค่ะ ก็จะจ่งไว้ประมาณกอหนึ่งก็ห้าต้นหกต้น ตัดไปแล้วก็ได้ใช้ผลประโยชน์เด้อค่ะ ต้นไผ่ก็เป็นรั้วเป็นราวให้ผักพืชผลอื่นต่อไปค่ะ ปลูกเพื่อกินหน่อขายหน่อ
อืม
แล้วก็ได้ใช้ผลประโยชน์ คือได้ใช้ต้นไผ่ค่ะ
ลำต้นเอาไปใส่
แม่นค่ะ เอาไปใช้สวนพืชผักอื่นต่อไปค่ะ
เอ่อกอหนึ่งเขาจงหลายปานใดครับครูครับ
ห้าหกต้นก็พอค่ะ เอาไว้ห้าต้นหกต้นก็พอ ตัดออก เดี๋ยวฮอดยามมัน ฮอดมีน้ำฝนรึหน้าฝนขึ้นมานางก็จะผุดขึ้นมาแบบเก็บบ่ทันเลยค่ะ เอาไว้ท่ากิน เอาแจกพี่แจกน้อง เหลือนั้นก็ขายแหน่
โอ้หน่อไม้ส้มก็บ่ขี้ร้ายเด้ครับ
บ่ค่ะ บ่ขี้ร้าย ขวดละซาวพู้นล่ะค่ะ <laughs>
<laughs> เบิ่งครับพี่น้องครับบรรยากาศ เอ้าเราบาดนี้หญ้านี่บ่มีเลยตัวนี้ครับ
บ่มีค่ะ เพราะว่าใบมันปกคลุม อันนี้เราก็กวาดต้อมมาให้เป็นปุ๋ยได้เดะค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก ปีหนึ่งก็สิมีการใส่ปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยคอกค่ะ อ่า แล้วก็เอาใบมันน่ะกวาดมาใส่แถวมันก็เป็นปุ๋ยได้อีกแบบหนึ่งค่ะ
โอ้เฮาเอาปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายเฮาใส่ใส่จังไดครับครู
แม่น ใส่ก็ใส่อ้อมกอเลยค่ะ โรยรอบกอเลย แล้วก็กวาดใบไม้นี่ ใบไผ่นี่ปกคลุมไว้
อืมโอ้
แต่อันนี้ลมแรงมาสะออกหมดแล้วค่ะ <chuckles>
เสียดายคันแม่นว่ามีน้ำนี่เฮาตลอดปีนะครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าชื่อเพิ่นก็
คันมีน้ำตลอดปี
ตงลืมแล้งจังซี่บ่ครับ
แม่นค่ะ ขอแค่มีน้ำผลผลิตก็จะออกตลอดปีเลย
โอ้แต่ว่าคันแม่นหน้าแล้งเพิ่นก็ บ่ได้ผลปานใด
บ่ได้ผลปานใดค่ะ คือจั่งช่วงนี้
นะครับเนี่ยอันได้ผลก็แม่นจังซั่นล่ะครับนั่นผูกนอนอยู่จังซั่นล่ะนั่น
ค่ะนอนได้ผลเลยค่ะ <laughs> ได้ตื่นหนึ่งค่ะ
<laughs>
<laughs>
สำบายใจเลยก็ถือว่าเป็นสวนหลังบ้าน
ค่ะ
นะครับ
ไว้ผ่อนคลาย ไว้ฟอกอากาศ
โอ้ยลมช่วงนี้กับพายุเข้านะครับพี่น้องครับ
ฝนปรอยปราย
พากันบืน อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบรรยากาศรูปแบบสวน เฮาก็ตกแต่งไปเรื่อยเนาะคุณเนาะ
ค่ะ
บ่ให้เพิ่นคันแม่นเพิ่นล้ำหลายๆเฮาก็บ่ไว้หลายๆโลดครับ
อ่า ถ้าไว้หลายหลายพื้นที่มันก็จะเบียดกัน แล้ว แล้วไผ่มันสิขึ้นโคนค่ะ ถ้า
โอ้เขาเอิ้นขึ้นโคน
แม่น คันขึ้นโคนนี่หน่อมันสิบ่โป่งเดะบัดนี้
เอาแต่ว่าเป็นคู่อยู่เด้ครับเป็นร่องเป็นหยังอยู่เด้เป็นหยังคือได้เฮ็ดจังซี่
อ่าจ้าเพราะว่า เพราะว่าแรกแรกนี่ เอารถมาไถให้มันเป็นร่องเลย แล้วมันก็แบ่งร่องให้มันร่องน้ำผ่านจั่งซี้อะค่ะ แต่บัดทีนี้มาฝนตกมาจากร่องสูงก็กลายเป็นร่องต่ำไปนำกันไปหมดแล้ว <chuckles>
โอ้ แรกๆนี่ก็หญ้าก็สิขึ้นอยู่เด้เนาะครับ
โอ๊ย ได้เสียออกพู้นล่ะค่ะ
หลังๆมาพอพอใบมันคุ้มแดดได้แล้ว
แม่น
สำบายบัดนี้
บ่ แม่นค่ะ บ่สำบาย แล้วเราก็สิได้ใช้ผลประโยชน์จากใบที่ร่วงโรยพร้อม เราก็เอาไปเป็นปุ๋ยต่อไปกับพืชชนิดอื่นอื่น
แต่ว่าสำบายอย่างหนึ่งปลูกไผ่นี่บ่ได้ยากนำเพลี้ยเนาะ
แม่นค่ะ <laughs>
<laughs> บ่ทันได้ยินจักเที่ยเด้อครับพี่น้องครับว่าโอ้ยเอายาไปฉีดไผ่ก่อนเพลี้ยขึ้นว่าซั่นบ่ทันได้ยินจักเที่ย อันนี้ก็มีอยู่มีกินแจกพี่แจกน้องนะครับ ส่วนทางหลังพุ่นก็สิแม่นกล้วยติครู
กล้วยค่ะ กล้วยนี่ก็ไคแหน่ สิมีคนมารับเหมา หมายถึงว่าพอตัดแล้วเพิ่นก็สิมาตัดเอาเลย เพิ่นก็สิได้ให้หวีละสิบบาท หวีละแปดบาท ตามจำนวนขนาดของลูก เพิ่นสิมาเหมาไปขาย ก็ดีแหน่หน่อยหนึ่งค่ะ
อืม
ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ กล้วยแบบธรรมชาติ
อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเลย
ค่ะ
บัดนี้ร่องรอยอีหยังกันครับเขียวๆมุงไว้นั่น
อันมุงไว้นั่นคือปลูกผักหวาน บัดทีนี้พอมันนั่นกำลังสิได้ผล ช่วงหน้าฝนหว่างหั้นค่ะ พื้นที่น้ำตรงนี้มันสิ น้ำสระน้ำมันเต็ม มันบ่มีทางสิไป น้ำตรงนี้ก็เลยขัง เลยเฮ็ดให้ผักหวานตายแหมค่ะ <laughs>
โอ้
ปลูกผักหวาน อ่า ไปแล้วก็ปลูก อ่า ต้นเลี้ยงผักหวานก็คือต้นผักแคเนาะ เพิ่นว่าต้นผักแคสิเลี้ยงต้นผักหวานให้มันใหญ่ว่าซั้น
ครับผม
ก็เลยปลูกไว้ แต่พอน้ำขังมาผลผลิตก็เลยตาย ก็เลยทันได้ลง ลงใหม่ค่ะ
โอ้เฮ็ดสวนนี่บางเทื่อนะครับเฮาก็สิไปโลกสวยก็บ่ได้
บ่ได้ค่ะ
มันก็สิมีบ่แม่นว่าสิได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
แม่นค่ะ
แนวหมู่นี้
อัน
นะครับก็สิมีเสียหายแหน่ในบางจุดนะครับ
อืม ค่ะ
อันนั้นก็คิดว่าเฮาก็สิลงใหม่อยู่
ลงใหม่อยู่ค่ะ ก็สิแบบเอารถมาไถก่อน ไถตัดต้นเก่าออก ปรับพื้นที่ใหม่ แล้วก็ลงใหม่ แต่ว่าถ้าเบิ่งว่าปีนี้ถ้าน้ำบ่มีหม้องไปอีหลี ก็สิใช้วิธีการปลูกพืชอื่นแทน อาจจะปลูกต้นบักพร้าวแทนก็ได้ ใน ในล็อกช่วงต้นกล้วยนะคะ คิดแผนการโครงการไว้อยู่
อืม
แต่ว่าเบิ่งสภาพพื้นที่ของตัวเองไปก่อนว่าน้ำมันขังแล้ว มันบ่ออกไปไสได้เลยนี่ เราต้องจัดการวิธีแบบใดจั่งซี้น่ะค่ะ ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพพื้นที่ของเจ้าของ
โอ้ เฮาก็ต้องเบิ่งบริบทแต่ละหม้องก็บ่คือกันนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
เฮาก็ต้อง ดูแลกันไปเบิ่งแยงกันไปแต่ว่าเฮ็ดสวนนี่ คันสิว่าหนักก็ว่าหนักคันสิว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากมันมีทุกรูปแบบนะครับเนาะ
ค่ะ แม่น อันนี้มันขึ้นอยู่กับใจอีหลีค่ะ คันใจเราว่า โอ๊ย ยาก มันก็บ่ได้ คือว่า โอ๊ย ส่ำนี้หนึ่งบ่เป็นหยัง ง่าย มันก็ง่ายค่ะ
นั่น
เฮ็ดอิหยังมันก็ขึ้นอยู่กับใจเท่านั้นค่ะ
คันใจบ่เอางานเบาก็ว่าหนัก
แม่น <laughs>
นั่นคันใจเฮาพักมักนี่หนักปานใดก็ว่าเบา
แม่น คือกันล่ะค่ะ
นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในอีกนะครับอีกโซนหนึ่งปะ
ค่ะ
ฝนลงครับพี่น้องฝนลง อันนี้เป็นสาอันนี้เขาเลี้ยงปลาบ่ครับครูครับ
เลี้ยงค่ะ เอามาปล่อยค่ะ มีปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน หลายหลายปลาค่ะ เอาไว้ท่ากิน ยามอยากกินยามใดก็มาเลยค่ะ ใส่เบ็ดเลยค่ะ ได้กินกับ
อืม ทางนี้ก็ เป็น
บ่อน้อยค่ะ เป็นสระปลาคือกัน แต่ก่อนนี้สิเลี้ยงเป็ดค่ะ ให้เป็ด ได้กินอาหารอยู่ในนี้ ปล่อยปลาอยู่ในนี้ เดี๋ยวนี้หมามากัดหมดค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้เอามาเลี้ยงใหม่
โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบักพร้าวเป็นกล้วยนะครับพี่น้องครับ ฝนลงแห้งแหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ยครู่มันก็ใจดีพะยางนะครับ เบิ่งกล้วยนี่เขาก็ได้ขายอยู่แม่นบ่ครับ
ได้ขายค่ะ เดี๋ยวพ่อค้าเพิ่นก็สิมาตัดเอาเอง เครือใดพอเพิ่นสิเอาไปขายได้เพิ่นก็ตัดแล้วก็ให้จ่ายเงินเองพร้อมค่ะ
บักพร้าวนี่จักปีแล้วครับครู
โอ้ บักพร้าวนี่เพิ่งจะพอปีวะค่ะ ประมาณสิเข้าปีหนึ่งนี่ล่ะค่ะ
นี่ก็สิมีไม้ป่าเป็นยางนา
ค่ะ
นะครับ พืชบำนาญตัวนี้
ค่ะ <laughs>
นะครับพืชก็เรียกได้ว่าปลูกไว้ให้มีไว้นะครับ
แม่นค่ะ
ต่อไปก็ พออันใดมันลงตัวเราก็สิได้มาปรับปรุง นะครับในบริเวณสวนนะครับฝั่งพุ่นก็เป็นไผ่ที่เราเบิ่งมา อ่าอันนี้ก็เป็นกล้วย อันใดตายก็ปลูกใหม่เนาะครูเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ ครูครับฝากข้อคิดกับพี่น้องแน่ในช่วงท้ายๆไหมครับการเฮ็ดสวนผสมผสานเชิญชวนพี่น้องจักหน่อยนะครับ
ค่ะ หนูก็อยากให้พี่น้องได้ลองปลูกเบิ่งเด้อค่ะ อยากกินหยัง ให้ปลูกมื้อละสิบต้น มื้อละห้าต้นก็ได้ค่ะ ปลูกอยู่จั่งซี้จักสามเดือน รับรองว่าพี่น้องสิได้กินอย่างที่ อย่างที่อยากกิน อยากกินบักพริกก็ปลูกบักพริกมื้อนี้ปลูกบักพริกสิบต้น อยากกินบักเขือมื้ออื่นปลูกบักเขือสิบต้น อยากกินบักหุ่งมื้ออื่นปลูกบักหุ่งสิบต้น ปลูกอยู่จั่งซี้ประมาณสามเดือน หลายหลายแนวที่อยาก รับรองว่าเราสิประหยัดเงินอยู่ในถุง และเราสิได้กินทุกอย่างที่เราปลูกและปลอดสารค่ะ
อืมข้อคิดดีๆนะครับพี่น้องครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับโอ้ยมื้อนี้พากันบูเด้อพี่น้องเด้อย้อนว่าอยากให้พี่น้อง
<laughs> ฝนตกแล้วค่ะ
ได้เบิ่งแนวทางเนาะครูเนาะ
ค่ะ
อยากให้เพิ่นได้เป็นข้อคิดกันนำนะครับฝนตกแข้งแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะมีครับคุณครูครับลาพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ